สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องนะคะ มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้ อ่าน้ำพริกเผานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ผักดองเนาะจ้ะเนาะผักดองผักกะหล่ำกับผักแป้นนะจ๊ะ ดองใส่กันกับต้มลิ้นหมูนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ได้ นะคะ กับข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ นะคะ ข้าวเหนียวข้าวใหม่แซ่บๆนะคะ กินกับหยังก็แซ่บเนาะจ้ะ มาเด้อจ้า น้ำพริกเผาตอนนี้ กินได้แต่น้ำพริกเผาเนาะจ้ะคันตำพริกสดเป็น น้ำพริกจ้ำก็สิบ่กินบ่ค่อยได้ปานใดสาวเดือนเป็นท้องบ่ดีเนาะจ้ะ ก็เลยงดหมักพริกนะคะ อ่าน้ำพริกเผานี่ก็ เผ็ดหน่อยแต่ว่าก็บ่เผ็ดหลายกินได้เนาะจ้ะเนาะแทนน้ำพริกได้ อ่าต้มลิ้นหมูก็แซ่บพี่น้องนะคะ จ้ำกับน้ำพริกเผา เข้ากันอยู่จ้า มื้อนี้ก็มาพากย์เสียงเอาพี่น้องนะคะ พากย์เสียงเอาจักหน่อยเนาะจ้ามื้อนี้ก็ได้ เปิดพัดลมเสียงพัดลมเข้าคลิปพี่น้องเสียงดังแฮงโพด นะคะ แซ่บๆนำกันจ้า ผักดองนี่ก็คั่นเอง เบิดแล้วพี่น้องถุงสุดท้ายล่ะผักดอง นะคะว่าสิคั่น สู่ลูกสู่เต้ากินใหม่ยามบ่ายๆผักดองนะคะคันแดดแบบนี้คั้นยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ได้กินเนาะจ้า ผักแป้นกับผักกะหล่ำเข้ากันปานหยังนะคะ สาวเดือนมักคักพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นก็แม่นส้มผักแป้นกับผักกะหล่ำ แซ่บคัก ถามว่าพิษท้องอ่า ส้มผักพิษท้องกรดไหลย้อนก็พิษอยู่พี่น้อง นะสาวเดือนก็บ่ทันได้ว่า อ่าเป็นถึงขนาดว่าเป็นกรดไหลย้อนเนาะจ้ะช่วงนี้ก็คล้ายๆกับว่าลำไส้เรามัน กินเผ็ดบ่ได้คล้ายๆกับเป็นโรคกระเพาะนำนั่นล่ะ อ่าบ่ถึงกับว่าเป็นกรดไหลย้อนแต่ก่อนก็เป็นกรดไหลย้อนก็เซาแล้วล่ะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ถ้าสิกินเผ็ดก็กินได้แต่ว่าก็ ทรมานเจ้าของเนาะจ้ะ กินแล้วก็อยากร้อนท้องร้อนไส้จักหน่อยก็เลยบ่กิน นะคะ ถ้าแม่นว่ากินพริกได้นี่โอ้ กินส้มผักกับบักพริกหน่วยเข้ากันปานหยังเนาะจ้า แซ่บคือเก่า มื้อนี้ก็แดดดีจ้ะมื้อนี้ก็ได้ แดดดีว่าสิซักผ้าซักแพร เมื่อวานนี่ก็ซักแล้ว โอ้ยคุยเอาคำใหญ่ๆพี่น้อง พูดน่ะ โอ้ยจุดจวดโลด สุดยอดเลย ส้มกำลังดีนะจ๊ะผักดองของเรา มื้อนี้ก็สิมีแสงสีวับวับแวมแวมจักหน่อยนะคะ Merry Christmas เนาะจ้ะเนาะ Merry Christmas แล้วก็เดือนหน้านี่บ่จักกี่มื้อห้าหกมื้อนี่ก็ปีใหม่เนาะจ้ะ เตรียมฉลองปีใหม่นะคะ เตรียมประดับประดา อ่า งานปาตอกปาร์ตี้นะคะ ปีใหม่ซื้อสีสันมาประดับจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แวบแวบแวมแวมนะคะ จัดงานปาร์ตี้น้อยๆในเฮือนครอบครัวสำหรับครอบครัวน้อยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ คุยคำใหญ่ๆอีกจะคำเบิ่งจวดแซ่บปานหยังพี่น้อง อืมกินยามใดก็แซ่บยามนั้น เป็นส้มผักคั้นเองแซ่บเองเนาะจ้ะเนาะโอ้ เอาอีกแล้วคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืมลิ้นหมูนะคะ นี่ก็เป็นหนังหมูพ่อใหญ่แล้วเฮ็ดตุนนะตุนหมูแล้ว อ่า สาวเดือนก็ซอยใส่กันกับลิ้นหมูเป็ดอุ่นเนาะจ้ะเนาะ อุ่นใส่กันเมื่อเช้านี่ล่ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ กินกับน้ำพริกเผาก็แซ่บเหมือนเดิมนะคะ คันหิวข้าวมากกินกับหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องจ้ะ อืมยำละเอียดจักหน่อย เพราะว่าอันลิ้นหมูนี่กับอันหนังหมูก็อยากหยาบจักหน่อยเนาะจ้ะ ค่อยๆกินนะ อืมเมื่อคืนนี่ค่ะพากันนึ่งข้าวร้อนๆกินกับส้มตำ ลูกสาวเพิ่นมากินนำก็แซ่บพี่น้อง สาวเดือนกับลูกลูกเพิ่นต้มลิ้นหมูนะคะ ย่างนัวแล้วกินนำกันหลายคนเนาะ แซ่บปะนี่นะคะ ตำบักหุ่งถาดใหญ่ๆก็บ่เหลือนะคะ ส้มผักเมื่อคืนนี่มีอยู่สี่ถุงแกะอยู่ประมาณสองถุงนะคะ แซ่บ อ่า นี่ก็เป็นถุงสุดท้ายแล้วนะคะบ๊ายบายสาวเดือนก็ว่าสิคั่นอีกจักกะละมังน้อยเนาะจ้ะเนาะ ไว้ถ้ากิน ลูกสาวเพิ่นมัก มักหลายลูกสาว สดฮอดน้ำก็บ่เหลือพี่น้องเอ้ย นะคะ เฮาคั้นเองเฮ็ดกินเองเฮาก็แซ่บนะคะ เฮ็ดกินเองก็แซ่บคือเก่าล่ะ ซื้อก็แซ่บคือเก่าล่ะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดกินเอง เฮามักรสใดเฮาก็เค็มจาง เออ แบบใดนัวแบบใดปรุงเอา มักอันใดก็เน้นอันนั้นเนาะจ้ะ สาวเดือนมักกินส้มผักก็กินแต่ส้มผักพี่น้อง กินแต่ส้มผักเลย ช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆคั้นส้มผัก คันสิคั้นช่วงประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยง ประมาณห้าหกโมงแลงก็ได้กินแล้วเด้พี่น้องมันแดดคักเด้เดี๋ยวนี้เกาะสมุยนะคะ เออ คันคั้นประมาณเที่ยงยามมื้อแลงห้าหกโมงแลงก็ได้กินแล้วจ้า เป็นเร็วคือหยังนี่จ้า ผักดองเฮาก็สิบ่ส้มคักปานใดก็สิพอกินนะนะจ้าพี่น้อง เออ บ่ถึงกับว่าส้มแบบพอดีแบบว่า เออ เป็นแล้วจั่งซี้นะก็บ่แม่นก็สิส้มแบบส้มน้อยๆนะคะ เป็นมันๆพอได้กินกับป่นได้อยู่นะคะ คันๆช่วงตอนเที่ยงยามมื้อแลงห้าหกโมงแลงก็ได้กิน คันสิให้ส้มเลยก็ยามมื้ออื่นเช้าล่ะ ส้มแน่นอนมื้ออื่นเช้านะคะ ส้มแบบแซ่บเลยยามมื้อเช้าเลย คันยามมื้อเช้าประมาณแปดโมงเก้าโมงก็ยังว่ายังว่าส้มแซ่บอยู่เด้อจ้า คันแม่นว่ากาย กายเที่ยงไปประมาณบ่ายขึ้นไปแล้วอยากส้มแห้งถ้าเราบ่ใส่ตู้เย็น แดดจ้ะแดดแห้งอีหลี คันเราใส่ตู้เย็นเราก็สิได้กินโดนเด้ ก็สิบ่ส้มแห้งปานใดถ้าใส่ตู้เย็น มื้อนี้ก็ว่าสิซักผ้าเนาะจ้ะ ไปหาผ้าหาแพรมาซักก่อนพี่น้อง มื้อนี้แดดดีนะคะ ไปหาผ้าหาแพรมาซัก ผ้าห่ม ผ้าห่มผืนใหญ่ซักบ่ได้ในเครื่องเฮาก็สิไปซักข้างนอกกับพ่อใหญ่เนาะจ้ะ ไปหยอดเหรียญคือเก่านะคะ อบแห้งเรียบร้อย เฮาบ่ต้องได้มาตากเนาะจ้ะ เครื่องใหญ่ๆ ปั่น โอ้ย สามผืน ผืนใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ก็รอนะคะทุกคนรอเป็นชั่วโมงพุ่นละ เออ ต้องรอไปยามใดก็รอ นั่งรอบ่ไหวพี่น้องต้องไปหากินข้าวร้านอาหารท่ายามใดยามนั้นเนาะเอาผ้าไปปั่นก็ได้ เออโดนคักโพดเนาะจ้ะต้องไปธุระอย่างอื่นก็ค่อยกลับมาเอาซั่นนะคะ เมนูมื้อนี้ก็แซ่บนะคะแซ่บคือเก่าคือเดิมนั่นแหละนะหิวข้าวกินกับหยังก็แซ่บนะคะ โดยเฉพาะผักดองมื้อนี้เมนูนี้สาวเดือนก็มักเน้นผักดองแหละมันแซ่บกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเข้ากันคือเก่าจ้ะเสียที่เลยว่ากัดบักพริกบ่ได้เด้อพี่น้องว่าถ้ากัดบักพริกได้นี่สุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะเข้ากันแห้งบักพริกสดเฮาพู้นน่ะคุยเอาซาวคำใหญ่ๆพู้นโอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยแซ่บคักยังบ่พอเอาอีกบาดนี้พู้นน่ะแซ่บบ่แซ่บโอ้ยพี่น้องเบิ่งเอากินผู้เดียวสิเบิดละว่าจ่งให้ลูกสาวบ่ได้จ่งเอามากินก่อนลูกสาวตื่นมาก็สิว่าแม่ผักดองอยู่ไส <laughs> แม่เอามากินเบิดแล้ว ที่แท้แม่เอามากินก่อนเบิดแล้วลูกสาวเพิ่นแฮ่งถามหาเนี่ยน้องฟ้าเพิ่นมักเพิ่นมาอยู่นำแม่เดี๋ยวสิคั้นให้เพิ่นกินใหม่เนาะจ้าคลิปนี้ก็กินไปก่อนเดี๋ยวสาวเดือนสิคั้นใหม่อยู่มื้อแลงก็ได้กินดอกคันว่าบ่ให้ส้มคักก็มื้อแลงพอกินกับป่นได้อยู่มันๆออกส้มน้อยๆเนาะจ้ะเนาะคันสิให้แน่ก็มื้ออื่นพุ่นละนะคะคันคั้นมื้อนี้ก็สุดยอดเลยมื้ออื่นแซ่บพอดีนัวพอดีนะคะผักดองของเราคั้นผักแป้นกับผักกะหล่ำปีคือเก่าจ้ะนะคะแซ่บหลายนะคะเอาคลิปนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะขอบคุณหลายๆรับชมคลิปพี่น้องจ้านะคะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ